สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ Siamsport เจาะประเด็นครับ วันนี้วันอังคารที่ 5 พฤศจิกายน 2562 อยู่กับเรา 3 คนนะครับ ผมขวัญละมาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับ
ผมปีเตอร์โบ๊ทเจาะลึกเชลซีครับ
ผมโค้ชแอคทำข่าวลิเวอร์พูลครับ
ครับมาติดตามบทวิเคราะห์ที่น่าสนใจของฟุตบอลต่างประเทศนะครับ วันนี้เราจะข้ามไปที่ประเทศสเปนหน่อย
ครับ
อืม
นะครับ มาดูข่าวของเรอัลมาดริดวันนี้เราเอาประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับการให้ความสนใจนะครับ2นักเตะที่มาดริดอยากจะเอาไปเพื่อยกระดับขุมกำลังในแนวรุกของพวกเขานะมีข่าวกับราฮิมสเตอร์ลิงนะครับของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแล้วก็จาดอนซานโชของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์
ครับ อืม
นะซึ่งทั้งสองคนเป็นผู้เล่นในตำแหน่งปีกทั้งคู่เลย วันนี้เราจะมาลงลึกกันนะครับจากบทวิเคราะห์ของทางมาก้า
อืม
ว่า2คนนี้มันจะตอบโจทย์มาดริดได้มากน้อยขนาดไหนแล้วโอกาสที่พวกเขาจะได้ตัวมันเป็นอย่างไรกันบ้าง
ครับก็อย่างแรกเลยคือเราต้องดู detail ของข่าวก่อนละกันว่าทำไมเราถึงหยิบมาพูดคุยกันกรณีของราฮีมสเตอร์ลิงเนี่ยมันมาจาก Sky Sport เลยนะครับ
ครับ
ซึ่งเป็นสื่อที่ได้รับความนิยมแล้วก็ได้รับความน่าเชื่อถือในวงการฟุตบอลอังกฤษนะครับ detail ของ Sky Sport บอกว่ามาดริดจะยื่นข้อเสนอ 70 ล้านปอนด์บวกกับคนนี้ครับแกเรตเบลเพื่อขอซื้อราฮีมสเตอร์ลิงปีกของแมนซิตี้ และในข่าวเขาบอกว่าอาจจะไม่ได้รอถึงช่วงซัมเมอร์
อืม
มาดริดอยากจะยื่นข้อเสนอตั้งแต่ตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมเลย
อืม
ครับ
ก็อันนี้ก็เป็นที่ค่อนข้างน่าแปลกใจ เพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่ค่อยมีข่าวมาเลย อาจจะมีบ้างเป็นข่าวลือ แต่ว่าอันเนี้ยพอโผล่มาทีเป็นสกายสปอร์ตอ่ะ
อืม
อืม
หลายคนตกใจแล้วก็
ใช่
ถือว่า ได้ลุ้นเลยอะว่าเอ้ยมันอาจจะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าอะคือถ้ามาดริดมาแบบนี้
เออ ใช่ ครับคือมีแฟนบอลพูดกันเยอะว่านักเตะตัวดังๆของแมนซิตี้เนี่ยไม่ตกเป็นข่าวย้ายทีมบ้างเลยหรอทำไมพวกบาร์ซ่ามาดริดหรือทีมอื่นๆไม่มาให้ความสนใจบ้าง
เออ นี่เป็นครั้งแรกๆเลยเหมือนกัน
ใช่เป็นครั้งแรกๆที่เป็นแบบระดับตัวหลักของแมนซิตี้เลย
ถูกต้องจะบอกว่าเป็นตัว ace ของทีมตอนนี้เลยก็ว่าได้ ผมว่าระดับของ ราฮิมเซอร์ลิงเนี่ยไม่ได้แตกต่างจากเดอร์บอยหรือว่าเกโรเลยนะณตอนนี้เป็นคนสำคัญของทีม
อืม อืม
ใช่
ครับ
มากๆ และอีกคนนึงก็คือทางด้านของจาดอนซานโชปีกคนนี้เนื้อหอมมากๆนะครับวัย 19 ปี
ครับ
คือล่าสุดเนี่ย ทาง Daily Mail ครับรายงาน Daily Mail เป็นอีกสื่อใหญ่สื่อหนึ่งนะครับ ซึ่งหลายๆครั้งก็แม่นบ้างไม่แม่นบ้าง แต่ครั้งนี้เขาขึ้นไปหัวว่าเป็น Exclusive เลย
อืม
อืม
ว่า เรอัลมาดริดร่วมลงมาล่าด้วยอีกทีมหนึ่งแล้วซึ่งมันไปสอดคล้องกับที่เมื่อสัก
อืม
5-6 วันที่แล้วเนี้ยที่บิลก็รายงานว่าแมนซิตี้เองไม่ใช่แมนซิตี้เรอัลมาดริดเองก็ให้ความสนใจซานโชด้วยเช่นกันมันเป็นรายงานที่ตรงกันนั่นเอง
อื มอืมอืมอืมครับคือกับซานโชเนี่ยมีข่าวกับหลายทีมเลย
ใช่ใช่
ครับ
โดยเฉพาะในพรีเมียร์ลีกเนื่องจากนี่คือเป็นนักเตะอังกฤษ
ถูกต้อง
นะครับก็มีข่าวกับแมนซิตี้เองแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ค่อนข้างโอ้โหเป็นกระแสที่รุนแรงเลย
แมนยูไนเต็ดเป็นทีมเดียวที่เราบอกว่า มีหลักฐานชัดเจนว่าสนใจและยื่นข้อเสนอเข้าไปเมื่อซัมเมอร์ที่แล้ว
อืมอืม
เพราะว่าผู้บริหารของดอร์ทมุ
อืม
ใช่
นด์พูดเองรวมไปถึงเชลซีเนี่ยล่าสุดแมตต์ลอนักข่าวของเทเลกราฟก็บอกว่าเชลซีให้ความสนใจจาดอนซานโช
ครับ
ส่วนลิเวอร์พูลเองอย่างพวกกูรูอย่างเช่นเจมส์เพียสพวกนี้ก็ไม่เคยออกมาปฏิเสธแถมยังบอกได้ว่าคล็อปน่าจะชื่นชอบแต่ว่าโอกาสได้นั้นก็ไม่ใช่เรื่องง่ายก็อาจจะเป็นพูด
เหมือนกัน อืม
อืม
แนวนี้ไปแต่ไม่มีปฏิเสธว่าไม่ได้สนใจอะไรอย่างนี้
อืม
ครับ
ไม่มีปฏิเสธนะครับ
นะครับ ทีนี้เรามาดูบทวิเคราะห์จากทางมาก้านะครับสิ่งแรกที่มาก้าพูดถึงเลยแล้วถ้าใครได้ติดตามสื่อของมาก้ารวมถึงสื่อของสเปนเองเราจะเห็นว่าในช่วงหลังๆเนี่ยมีการออกบทวิเคราะห์เรื่องของการวิจารณ์นะ
โจมตีทีมตัวเอง
โจมตีทีมตัวเองค่อนข้างบ่อยแล้วปัญหาหลักๆที่มาก้าเอามาเขียนเป็นบทวิเคราะห์นะครับก็คือเรื่องของการเล่นเกมรุกการทำประตูการจบสกอร์เขาบอกว่ายังไม่ได้รับการแก้ไขนับตั้งแต่คริสเตียโนโรนัลโดย้ายออกไป
เราไปดูกราฟิกสถิตินี้กันเลยนะครับก็2อันบนคือ2ฤดูกาลหลังสุดที่ไม่มีคริสเตียโนโรนัลโด
อืม
แล้วก็3อันล่างคือตอนที่ยังมีโรนัลโดอยู่เราดูจากล่างขึ้นมาบนแล้วกันนะครับ
ครับ
ฤดูกาล 2015-16 เนี่ยมาดริด 52 นัดโอกาสยิงเนี่ยเฉลี่ยนัดละ 19.27 ครั้งตรงกรอบ 7.50 ครั้งแล้วก็เฉลี่ยนัดหนึ่งได้ 2.71 ประตู
ครับ
อืม
ฤดูกาล 2016-17 โรนัลโดยังอยู่นะครับจำนวนประตูอันนี้ดีขึ้นด้วยนะ
ครับ
เป็นนัดหนึ่งเนี่ย 2.88 ประตู ฤดูกาล 2017-18 นะครับอาจจะ drop ลงมาเหลือนัดหนึ่ง 2.39 ประตูแต่ก็จะสังเกตว่าเฉลี่ยนัดหนึ่งเรอัลมาดริดยิงได้2ลูกบวกบวกบวกมาตลอด
อืมอืม
ใช่
แต่ตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วนะครับฤดูกาล
อ่า
2018-19 ซึ่งเป็นซีซั่นแรกที่มาดริดไม่มีโรนัลโด
อืม
โอกาสยิงเนี่ยก็ลดลงมาจาก 17 18 19 เนี่ย
ครับ
เหลือ 16.77 ครั้ง ยิงตรงกรอบที่แตะเลข 7 มาตลอดก็เหลือ 6.28 ครั้ง
อื
และจำนวนประตูที่เกิน
ม
2 มาตลอดลดเหลือ 1.89 ก่อนที่ซีซั่นปัจจุบันจะลดจาก
อืม
1.89 เหลือ 1.71 ประตูต่อเกม
นะครับก็ตอนนี้เนี่ยเราเปรียบเทียบสถิติในซีซั่นปัจจุบันง่ายมากๆนะ
อืม
ครับ
สังเกตที่จำนวนนัดซีซั่นนี้เพิ่งลงไปแค่14นัด
อืม
นะแต่ว่าโอกาสการทำประตูเนี่ยค่าเฉลี่ยน้อยลงแล้ว
อืม
นะครับ
ใช่ใช่
คือมันยังมีโอกาสเพิ่มขึ้นแล้วก็มีโอกาสลดน้อยลงกว่านี้ด้วยถ้าเกิด
ใช่ครับ
ใช่
ว่าแข่งหลายเกมมากขึ้น
แต่อันนี้เราก็พอจะเห็นภาพชัดเจนว่าเรอัลมาดริดเองไม่ใช่ทีมที่ทำประตูได้แบบเป็นกอบเป็นกำเหมือนเมื่อก่อน
อื
อืม
แบบ
ม
จำนวนประตูลดลงอย่างเห็นได้ชัดจริงๆคือที่เรายกตัวอย่างมาจริงๆมาก้าเนี่ยเขาทำมาแบบว่า
ครับ
ตั้งแต่ฤดูกาลก่อนที่คริสเตียโนโรนัลโดจะย้ายมานะ
อืม
คือตั้งแต่ฤดูกาล 2008-2009 ที่อยู่กับแมนยูใช่ไหม
ครับ
เขาก็ทำซีซั่นนั้นเป็นสถิติของแมนยูด้วย แล้วก็มาทำ ฤดูกาล 2009-2010 ด้วยที่ย้ายมาปีแรก ซึ่งจะเห็นว่าตั้งแต่ฤดูกาลที่ก่อนมาและฤดูกาลที่ไปแล้ว
อืม
ตัวเลขการทำประตูหรือยิงตรงกรอบอะไรต่างๆ ของทางเรอัลมาดริดเนี่ยมันชัดเจนเลยว่ามันแตกต่างตอนที่มีกับไม่มี
มาดริด อ
คือมีโรนัลโดยังไงซะสถิติก็ดีกว่าแล้วมันก็ต้องยอมรับนะครับว่าพอโรนัลโดไม่อยู่ใน2ฤดูกาลหลังสุดมันเหมือนกับว่าเขาทิ้งหลุมดำขนาดโต
ื ม อืม อืม
ให้กับเรอัลมาดริดในเรื่องของการเล่นเกมรุก
เอาง่ายๆ ตอนก่อนโรนัลโดมา นี่เป็นสถิติที่จะเสริมให้นะครับ ตอนก่อนโรนัลโดมาปี 2008-2009 เนี่ยเรอัลมาดริดเคยมีค่าการเปลี่ยนโอกาสเป็นประตูเนี่ยน้อยมากๆ 11.48% นั่นคือน้อยสุดๆเลย
ครับ
อืม
หลังจากนั้นโดมาดีขึ้นมาตลอด จนกระทั่งโดไปมาซีซั่นนี้ เหลือ 14.79% ซึ่งก็น้อยที่สุดนับตั้งแต่ตอนที่ก่อนโรนัลโดมา
อ๋อครับอันนี้คือเห็นภาพชัดเจนนะครับเป็นโรนัลโดเอฟเฟกต์อย่างแท้จริงเลย
ใช่ใช่ใช่
นะครับก็ทีนี้นะครับเรามาดูซีซั่นนี้พวกเขาโอ้โหย้อนกลับไปช่วงซัมเมอร์นิดนึงโอ้ยมีการซื้อ เรียกว่าเป็น2แนวรุกที่ตกเป็นข่าวหนักที่สุดนะครับคนแรกเนี่ยคือเอเดนอาซา
เอเดนอาซาร์นี่คือเหมือนกับว่าก็พิสูจน์ตัวเองกับเชลซีมาแล้ว ส่วนลูก้าโยวิชเนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้แตะระดับ
ครับ
World Class หรือเกรด A แต่เป็นนักเตะอายุน้อยที่น่าจับตามองมากๆคนหนึ่ง
ถูกต้องนะพอซื้อเข้ามา2คนความคาดหวังของแฟนๆราชันชุดขาวนะโดยเฉพาะในเคสของเอเดนอาซา
ครับ
ค่อนข้างตั้งความหวังเอาไว้สูงนะแต่ว่าบทวิเคราะห์ของทางมาก้าเขาบอกว่าจนถึงณตอนนี้ผ่านมาแล้วประมาณ10กว่านัดก็ยังไม่ตอบโจทย์เรื่องของการทำประตู
ใช่ครับ อาซาเนี่ยจนถึงตอนนี้เพิ่งยิงไป1ลูกกับอีก2แอสซิสต์
อืม
ถามว่าโอเคมันอาจจะเป็นช่วงต้นฤดูกาลอาจจะต้องใช้เวลาในการปรับตัวแต่ก็ต้องยอมรับว่าพอเอฟเฟกต์ที่อาซาสร้างให้กับเรอัลมาดริดได้ไม่ค่อยเยอะเนี่ยมันก็ดูจะผิดจากสิ่งที่แฟนบอลเรอัลมาดริดคาดหวังในตอนแรกเหมือนกัน
กับค่าตัวไง
ใช่
ส่วนโยวิชเนี่ยราคาก็ไม่เบาถูกไหมก็ราคาพอสมควรแต่ว่าตั้งแต่มาอาจจะมีเรื่องการปรับตัวภาษาที่มีอยู่นัดหนึ่งคุยกับซีดาน
ครับ สื่อสารกับซีดาน
ไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่องก็ทุกวันนี้ยังเพิ่งยิงได้ลูกเดียวเอาถ้านับวันที่เราพูดคุยกันนะเพิ่งยิงได้ลูกเดียว กลายเป็นว่าเขาบอกว่าประตูเนี่ยจำนวนการยิงประตูยังคงต้องไปให้เบนเซม่าแบกเหมือนเดิม
อืม
เบนเซม่ายิงไป7ลูกกับ3แอสซิสต์โกบาเดเลก็ยิงไปอีก4ลูกแล้วก็1แอสซิสต์ในชบลคือก็ยังคงเป็นเบนเซม่าที่ทีมยังขาดไม่ได้
ครับ
แล้วหลายๆครั้งอ่ะคนที่ดูเรอัลมาดริดจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเบนเซม่าจริงๆที่ยิงได้เยอะก็โอกาสเยอะด้วย
อืม อ
เพราะฉะนั้น
ืม
มันก็เหมือนเป็นการบอกว่าจริงๆทุกๆอย่างมันไปโยนภาระให้กับเบนเซม่าทั้งที่เบนเซม่าไม่ใช่คนที่แบบว่า จบเฉียบขาดขนาดนั้น
อื
เออ
มครับ
ถูกไหมปกติเนี่ยตอนที่โรนัลโดอยู่หรือแกเรตเบลยังฟอร์มดีแล้วเล่นกับเบนเซม่านี่เหมือนเป็นกองหน้าตัวชงด้วยซ้ำไป
อ่า
นะ
ชงให้โดกับเบลยิงกระจุยเลย
ครับเป็นตัวพักบอลเป็นตัวรอจ่ายบอลให้กับเพื่อนอีกทีหนึ่ง
ใช่
ใช่
นะครับทีนี้พอต้องแบกรับหน้าที่หนักเหมือนเดิมเนี่ยแล้วดูจะหนักกว่าเดิมด้วยนะตั้งแต่โรนัลโดย้ายออกไปมันก็เลยกลายเป็นว่าเกิดเสียงวิจารณ์
คือจำนวนประตูที่เรอัลมาดริดยิงได้ในซีซั่นนี้นะครับก็คือ24ประตูหลังจากผ่านไป14เกมทุกรายการ
อืม
อืม
ถูกไหมครับ จำนวนตรงนี้ผมว่ามันก็ไม่ได้ถึงกับขี้เหร่อะไร
อืมอืม
อืม
ขนาดนั้นนะ
อืมอืม
อืมอืม
แต่พอมาดูอันดับในยุโรปแล้วเป็นอันดับ22
อื
อ
มื
ม
ส่วนอันดับหนึ่งของยุโรปคือแมนซิตี้นะครับ
เออ
อืม
ยิงไป34ประตูเฉลี่ยเนี่ยคือของเรอัลมาดริดเนี่ยทุกๆ52ประตูนะครับ
ครับ
ทุกๆ52นาที
อ่า
จะมี1ประตูส่วนแมนซิตี้แค่29นาที
อืม
ทุกๆ29นาทีซิตี้ยิงได้ลูกหนึ่ง
อ
คือืจำนวนประตูยิงรวมเนี่ยน้อยกว่า
ม
บียาร์เรอัลอีก บียาร์เรอัล25ลูก
ครับ
ตรงเนี้ย <laughs> พอมันเป็นทีมระดับเรอัลมาดริดอ่ะ
ครับ
เราจะต้องนึกถึงการยิงคู่แข่งไส้แตก
อืม
แต่ปีนี้มันมีบางนัดก็ยิงบ้างบางนัดเดี๋ยวไม่ยิงบ้างมันเป็นปัญหาที่ผมว่าพวกเขาเห็นว่ามันยังขาดบางอะไรบางอย่าง
อืม
เกมรุกนะ
อืมอืมครับแล้วพอเป็นแบบนี้บทวิเคราะห์ของมาก้าออกมามันก็กลายเป็นสอดคล้องกับข่าวของสกายสปอร์ต
อืม
อืม
นะที่เขาก็มองแล้วว่ามาดริดเนี่ยอาจจะยังคงเล็งนะต้องการที่จะแก้ปัญหาตรงจุดนี้อยู่แล้วก็เลยเชื่อมโยงไปที่หนึ่งในนักเตะที่ช่วงหลังๆมาเนี่ยเราเริ่มเห็นว่าเขาพัฒนาโดยเฉพาะเรื่องของการจบสกอร์
ใช่ครับ
อืม
แบบเป็นคนละคนเลยนับตั้งแต่เป๊ป กวาร์ดิโอล่าก้าวเข้ามาคุมแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผลงานของราฮีมสเตอร์ลิงในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเขาพิสูจน์แล้วหรือยังว่าตัวเองเป็น world class ตรงนี้สองคนคิดยังไงบ้าง
ผมว่าจริงๆตั้งแต่ ปีที่เป๊ปพาซิตี้ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยแรกในยุคของเขาอะผมว่าปีนั้นฟอร์มของสเตอร์ลิงก็
อืม
world class แล้ว
อืม
อืม
แต่ไม่น่าเชื่อว่าปีนี้ผมรู้สึกว่าในทุกๆปีและนี่เข้าสู่ปีที่3กับเป๊ป ปีที่4ด้วยซ้ำปีที่4ของเป๊ปถูกไหมครับ แต่ว่าฟอร์มของสเตอร์ลิงมันพัฒนาขึ้นในทุกๆปีเพราะฉะนั้นเผลอๆตอนนี้ที่เล่นดีๆขนาดนี้ยิงไป13ประตู3แอสซิสต์ถ้าเกิดรวมทีมชาติใน25ประตู3แอสซิสต์เนี่ย
อืม
ผมยังรู้สึกว่าสเตอร์ลิง peak ได้มากกว่านี้อีก
อืม
เพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าปัจจุบันสเตอร์ลิง
อืม
world class แต่เขาพัฒนาไปเป็น world class อีกระดับหนึ่งได้เหมือนกัน
อืมอืม
อืมอืม
แต่ตรงเนี้ยมันก็อาจจะมีคำถามบางส่วนที่จะถามว่าเอ๊ะแต่ว่าการไปเล่นในลีกที่ต่างกันอย่าง ลาลิก้าสเปนเนี่ยจะมีปัญหาหรือเปล่าเพราะอย่าง
โดยเฉพาะนักเตะอังกฤษด้วย
อาซา ก็ถือว่าอยู่ในพรีเมียร์ลีกมาหลายปีแต่พอไปนู่นก็เจอกับปัญหาในการปรับตัว
อืม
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 ไปเนี่ยจะเจอปัญหาหรือเปล่าตรงนี้เป็นอีกหนึ่งคำถามแต่ผมก็มองว่าเขาก็พิสูจน์นะว่า
ครับ
ไม่ได้มีดีแค่ตอนเล่นกับเป๊ปแล้วเล่นดี ตอนอยู่กับทีมชาติอังกฤษทุกคนก็พูดว่าเขาก็แบกทีมชาติอังกฤษได้ ผมเลยมองว่าด้วยฝีเท้าตอนนี้
อืม
ถึงแล้ว
อืม
ถึงเรอัลมาดริดแล้ว
อืม
อืม
ผมมองว่าถึงเหมาะสมอยู่
อืมครับ คือยกบทสัมภาษณ์ของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าละกันที่พูดถึงราฮิมสเตอร์ลิงก่อนหน้านี้นะครับ
อืมอืมอืม
คือเป๊ปเนี่ยเขาแยกกลุ่มออกไป
อืม
เมสซี่กับโรนัลโดคือแยกออกไปอีกระดับหนึ่ง เขาบอกว่า
อ่า
2 คนนี้โอ้โหอยู่ในระดับที่เหนือกว่านักเตะคนอื่นๆไปอีกขั้นหนึ่ง แต่เขาบอกว่าถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามที่โรนัลโดกับเมสซี่
อ่า
หมดแล้วเหมือนว่าเลิกเล่นหรือว่าถึงช่วงปลายอาชีพแล้ว คนที่จะใกล้เคียงที่สุดคือราฮิมสเตอร์ลิง
แล้วจริงๆอ่ะอันนี้ไม่ใช่แค่เป๊ปนะใช่ไหมชาบีเอนันเดส
ถูกต้องพูดเหมือนกันเลยว่าถ้าจะหาใครสักคนที่ระดับใกล้เคียงกับโอ้โหสัตว์ประหลาดอย่างเมสซี่กับโรนัลโดมากสุดนี่แหละคือราฮิมสเตอร์ลิง
อืม
อืมอืมอืม
อืม
นะครับอันนี้ทั้งโหกุนซือทั้งตัวอดีตนักเตะก็ให้สัมภาษณ์เหมือนกัน
ครับ
นะเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่นักเตะระดับนี้ คลาสขนาดนี้มาดริดจะให้ความสนใจ
คือคลาสแบบนี้มันเล่นในทุกทีมบนโลกแหละฟอร์มของ
อืม
อืม
ตอนนี้มันเป็นที่ประจักษ์อยู่เหมือนกันสำหรับราฮีมสเตอร์ลิง
อืม ครับ
คือเขาไม่ได้มีดีแค่ความเร็วแล้วไงไอ้ความเร็วความคล่องตัวการเล่นกินตัวเนี่ยอันนี้เป็นจุดเด่นของเขาอยู่แล้วแ
ครับ
อืม
ต่ไอ้ที่พัฒนาขึ้นอย่างที่เราเห็นก็คือเรื่องการเล่นบอลจังหวะสุดท้ายการสอนเข้าทำการเล่นบอลเป็นทีมมากขึ้นการตัดสินใจในช่วง moment สำคัญเขาเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยจริง
อีกหนึ่งเรื่อง
อืม
ภาพลักษณ์
อ
ๆอ่า
ราฮีมสเตอืร์ลิงเป็นคนที่พยายามต่อสู้
ม
อ่
อืม
กับเรื่องของการเหยียดสีผิว
า
อืมอืมอืม
คือถ้าเกิดเราพูดถึงนักฟุตบอลที่ต่อสู้กับเรื่องนี้มากที่สุดผมเชื่อว่า70-80%มองไปที่ราฮีมสเตอร์ลิง
อื
ผมว่าในเรื่องของภาพลักษณ์ก็สำคัญเหมือนกัน
ม จุดนี้สำคัญมากๆนะครับเพราะว่าในช่วงหลังๆเนี่ยฟลอเรนติโน เปเรสก็รับรู้ว่าเดิมทีในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยมาดริดเคยโดนโจมตีเรื่องที่ไม่ค่อยให้โอกาสนักเตะผิวสี
อืม อือฮึ
ถ้าเกิดว่าเราลองมองมุมนี้ถ้าเขาอยากจะล้างใหม่เลยล้างความคิดใหม่ที่คนภายนอกมองมาดริดด้วยการเอาสเตอร์ลิงเพื่อมาชูเรื่องนี้
จริงๆผมว่าเปเรสอ่ะ
เออ
มีแนวคิดเรื่องนี้เปลี่ยนไปตั้งแต่ตอนปล่อยโคลสมาเกเรเล่
อ่า
ตอนที่มาดริดเสียโคลสมาเกเรเล่ไปอ่ะทีมเสียศูนย์เลยนะแต่หลังจากนั้นพอทีมรู้ว่าบางทีอ่ะไอ้เรื่องสีผิวไม่สำคัญ
อืม เออ
สำคัญคือคุณภาพ
อืม
ฝีเท้าและในเรื่องของภาพลักษณ์เพราะที่ผ่านมามาดริดเวอร์ชันประสบความสำเร็จสูงๆเราก็เห็นมาเซโล
อืม
ก็ผิวสีแต่ทำไมเรอัลมาดริดรักนักเตะคนนี้จัง
ครับ ช่วงหลังๆมีการดึงวินิซิอุสจูเนียร์เข้ามา
ถูกต้อง
คาเซมิโร่
ถูกต้อง
หรือแม้แต่ล่าสุดก็เพิ่งดึงแฟกรอง
เออ
เมนดี้
เมนดี้ซึ่งก็ผิวสี
เออ ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เรื่องจะผิวสีอะไรพวกนี้ผมว่ามาดริดเขาไม่ได้มองเป็นประเด็นหลักแหละ
เขาข้ามไปแล้วนะ
เขามองที่เหตุผลของฟุตบอลและคนผิวสีก็สามารถเป็นซูเปอร์สตาร์ได้
อืม เออ
ยิ่งสเตอร์ลิงคุณมีจุดยืนในเรื่องของการสร้างภาพลักษณ์ที่ดี
ถูกต้อง
อ่ะ
ต่อต้านการเหยียดสีผิว
ครับ
อ่า
อันนี้ผมว่าตอบโจทย์เลย
แล้วทีนี้เรามามองถึงโอกาสความเป็นไปได้อะ
สักนิดนึง
มันมีโอกาสมากน้อยขนาดไหนที่เป๊ป กวาร์ดิโอล่าจะปล่อยสเตอร์ลิงนี่คือเราใช้คำว่าเป็นหนึ่งในลูกรักของเขาเลยนะเป็นคนที่เขาปลูกปั้นมากับมือนะ
ได้ สัญญาก็ยังเหลือถึงปี 2023 นะ
เอางี้ไหม
เออ
เราแบ่งออกเป็น2ประเด็น
อืม
ประเด็นแรกถ้ายื่นข้อเสนอ70ล้านปอนด์บวกแกเรตเบล
อ่ะเราตีมูลค่าของดีลนี้ก่อนคิดว่าราคาจะอยู่ที่ประมาณสักเท่าไหร่
เนี่ยเอานี้ก่อนถ้าเกิดยื่นมาเท่านี้จริงอ่ะ
อ่ะ
ผมว่าแมนซิตี้ไม่ขาย
อืม
มันเป็นอะไรที่ไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่
ผมว่า มูลค่ามันอาจจะต่ำกว่า150ล้านด้วยถ้าดูในเคสกรณีที่เป็นเบลบวกมา
อื
แม้ว่ามาดริดอาจจะมองว่าเบล100ล้านนะแต่จริงๆไม่มีใครมองว่าเบล100ล้านนะตอนนี้ถูกไหม
ม <laughs> เออ
อาจจะมองว่าเหลือ50 50บวก70เป็น120
ครับ
อายุเลข3เจ็บบ่อย
120มันยังขาดอยู่อีก 30ล้านยังต่ำที่ผมว่าจะเป็นค่าตัวของราฮิม
อืม อืม
อ่ะเพราะฉะนั้นประเด็นแรกไอ้เรื่องจากข้อเสนอที่สกายสปอร์ตรายงานมาเนี่ย
Sterling
คือโอกาสยากมาก
ยากมาก
โอกาสยากมาก
ยากมากแต่ทีนี้ถ้าเกิดเราคิดอีกมุมหนึ่งถ้าเกิดมันไม่ใช่ข้อเสนอนี้ล่ะแต่ในอนาคตอาจจะยื่นเป็นเงิน150บวกบวกบวกเข้ามา
อืม
อันเนี้ยผมก็ต้องคิดอีกทีหนึ่งแล้ว
ไม่แน่แล้วมีอีกท่อนหนึ่งที่ผมเห็นในสกายเขียนเขาบอกว่าเหมือนสเตอร์ลิงมีแอบสนใจที่อยากจะไปเล่นในลาลิก้าสเปนด้วย
<laughs> เออ
ไอ้ตรงนี้ผมว่าสำคัญถ้าเกิดว่ามันไม่มีคำนี้เลยมีแต่คำว่ามีความสุขดีกับการอยู่ในพรีเมียร์ลีก ผมว่าถ้าอันนี้ถ้าจะปัดตกเลยแต่กับการที่แบบมีบอกว่าราฮิมสนใจไปเล่นในสเปนเนี่ย
อืม ครับ
ตรงนี้มันอาจจะมีช่องที่เปิดอยู่เหลือเพียงแค่มาดริดจะกล้าทุ่มมากน้อยแค่ไหนในเดือนมกราคมนี้
อืม
หรือถ้ามกราคมไม่ได้แบบว่าแมนซิตี้ไม่ยอมปล่อยยังไงเด็ดหัวเด็ดตีนขาดไม่ปล่อยก็ซัมเมอร์หน้าก็พอลุ้นได้
ผมว่ามกราคมยากมาก
ใช่
อืม
ซิตี้ก็กำลังลุ้นแชมป์ยากมากส่วนซัมเมอร์เนี่ยผมว่าลึกๆเบื้องต้นน่ะซิตี้ไม่มีความคิดจะขายอยู่แล้วต่อให้คุณยื่นมา200ล้านปอนด์ผมว่าในความรู้สึกของเป๊ปและบอร์ดบริหารซิตี้ เขาไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงิน
ไม่ได้เดือดร้อน
ถูกไหมครับโคสโมสรรวยจะตายชิคมันซูแต่หนึ่งเหตุผลที่จะทำให้พวกเขาอาจจะพิจารณาคือถ้านักเตะอยากย้ายเอง
อืม
สมมตินักเตะเดินมาบอกสโมสรว่าผมอยากไปมาดริด
ถูก
ตรงนี้สโมสรอาจจะต้องหาทางออกก็คือต้องการค่าตัวที่ดีที่สุดแล้ว
ใช่
ถึงจะพร้อมปล่อย
ใช่ครับ
นะครับอันนี้คือเคสของราฮิมสเตอร์ลิงนะที่เชื่อมโยงกับเรอัลมาดริดอันนี้เราต้องพูดเน้นย้ำหน่อยเพราะว่าโอ้โหมันมาจากสกายสปอร์ตนะ
มันต้องฟังอ่ะ
ยังไงเราก็ต้องรับฟังไว้ต่อให้มันเป็นแบบมีเนื้อหามีมูลความจริงค่อนข้างน้อยแต่ว่าระดับสกายสปอร์ตทั้งทีนะ
เออ
ใช่
ครับทีนี้เรามาดูจาดอนซานโชกันบ้างไอ้เจ้าหนูคนนี้เราได้ยินชื่อชั้นมานานแล้วนะแล้วผลงานก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับทีมในสโมสรยุโรปเนี่ยโอ้โหให้ความสนใจจ้องตาเป็นมันเลยทีนี้เรามาดูถึงความเหมาะสมคิดว่าถ้าไปอยู่กับมาดริดเนี่ย
อืม
จะเป็นยังไง
อืม
เอาผลงานก่อนผมว่าในช่วง2 ปีหลังที่เขาได้ขึ้นมาเนี่ยได้เฉิดฉายเนี่ยเขาก็พิสูจน์ตัวเองนะว่าเขาผลงานดีอย่างซีซั่นที่แล้วเนี่ยรวมทุกรายการเลย14 ประตูกับ18 แอสซิสต์แล้ว
อืม
อืม
ก็ถ้านับแค่ในบุนเดสลีกาเนี่ยก็เป็นดาวแอสซิสต์ของลีก
อืม
ตรงนี้เป็นเครื่องพิสูจน์แล้วพอมาปีนี้ผลงานบางคนอาจจะมองว่า one season wonder หรือเปล่าแบบเหมือนอย่างนักเตะหลายๆคนที่มาซีซั่นเดียวแล้วไป
อืม
แต่ก็ไม่ใช่ปีนี้14 นัดผ่านไปก็4 ประตูกับ7 แอสซิสต์ในทุกรายการถือว่าก็นี่ก็แทบจะเกือบครึ่งหนึ่งของซีซั่นที่แล้วแล้วอ่ะ
อืม
อืม
มันเป็นผลงานที่การันตีได้ว่าเอ้ย
ไม่ปลอมนะ
ไม่อาจจะไม่ปลอมแล้วมันก็ยังไม่แน่หรอกมันก็เพิ่งปีกว่าแต่มันดูมีทิศทางที่เหมือนจะเป็นของแท้
เออ อืม
อืม
ตรงนี้ฝีเท้าถือว่าน่าจับตามองเลยทีเดียว
อืมครับแล้วเรื่องของการปรับตัวคิดว่าจะมีปัญหาไหมคิดว่าจะมีปัญหาแบบเดียวกับโยวิชที่ก็ย้ายมาจากบุนเดสลีกาเหมือนกันหรือเปล่า
จริงๆผมพูดอย่างนี้แล้วกันครับว่าไอ้เรื่องของการปรับตัวเนี่ย ทุกคนมันต้องมีเหมือนกันทั้งหมดแหละจริงๆ
อืม
อืม
ไม่จำเป็นต้องเป็นบุนเดสลีกาก็ได้พรีเมียร์ลีกก็ได้เกาโชเซเรียอาลีกเอิงทุกๆลีกเมื่อมีการย้ายประเทศมันต้องมีการปรับตัวเข้าหากันและกันอยู่แล้ว
อืม
อืม
เพียงแค่ว่าตัวนักเตะเองต่างหากที่จะสามารถปรับตัวได้เร็วขนาดไหนแล้วผมเชื่อว่าถ้าเกิดฝีเท้าคุณของแท้คุณแน่จริงอ่ะ มันจะไม่นานขนาดนั้น
อืม
อันนี้คือผมมองว่าต่อให้อาจจะเป็นบุนเดสลีกาเหมือนลูก้าโยวิชแต่ถ้าเกิดคนมันจะเก่งจริงอ่ะเขาต้องปรับตัวได้
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่
ถ้าคนเก่งจริงไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเขาต้องเล่นได้คุณดูโรนัลโด้สิ
อืม
อยู่ที่ไหนก็เล่นดีตลอดคุณดูซลาตันอิบราฮิโมวิชสิอยู่ที่ไหนก็เล่นดีตลอดถูกไหมครับถ้าเก่งจริงผมว่าเขาปรับตัวได้แต่สิ่งสำคัญคือผมกำลังมองแบบนี้ครับท่านผู้ชมผมกำลังมองว่าด้วยอายุของซานโชเนี่ย19
ครับ อืม
ปี ผมกำลังรู้สึกว่าถ้ามาดริดต้องเลือกคนหนึ่งที่จะเอามาสร้างเอฟเฟกต์ให้กับทีมทันที ผมว่ามาดริดอาจจะถูกใจราฮีมสเตอร์ลิงมากกว่า
อื
อืม
อยู่ในวัยที่พร้อมใช้งานมากกว่า
ม
คือเราก็ไม่อยากจะเชื่อว่าจะเอาทั้งสองคนพร้อมกันได้เลย
ถูกครับ
อืมคือโอกาสมันยากอ่ะ
อาจจะเออ มันยากมันยาก
ครับคือเอาไปสองคนมันเป็นตำแหน่งปีกเหมือนกันแล้วที่มีอยู่ตอนเนี้ยนะ
ยาก
ก็อาซา
เออมีอาซามีวินิซิอุสจูเนียร์อีก
ระ ดับสูงๆทั้งนั้น
ใช่นะครับคือเอาไปมันทับกันหมด
อีกอย่างอ่ะผมว่า ไม่ว่ายังไงซะถึงแม้มาดริดจะมีข่าวกับสเตอร์ลิงมีข่าวกับจาดอนซานโชแต่ผมยังเชื่อว่าตัวรุกอันดับหนึ่งในดวงใจคือคิลิยันเอ็มบัปเป้
อืม
ผมว่ามาดริดไม่น่าที่จะใช้เงิน 200-300 ล้านปอนด์เพื่อเทกระจาดใส่ปีก2คนในซัมเมอร์เดียว
แต่อาจจะมองเอ็มบัปเป้เป็นกองหน้าเป้าได้ไหมโบ๊ท
อืม
ก็ถามว่ามองได้ไหมมันก็มองได้แต่เราลองคิดภาพตามถ้าเกิดคุณจะทุ่ม ซัมเมอร์ที่จะถึงนี้
ติดติดกัน
300 ล้านแล้วซัมเมอร์ถัดไปเอาเอ็มบัปเป้อีก250 ล้าน
อืม
ผมว่ามันดูเยอะไปหน่อย
มันอาจจะหนักเกินไปเพราะว่าซัมเมอร์ที่ผ่านมานี่ก็ระดับเกือบ300 ล้านเหมือนกัน
ผมว่ามาดริดต้องเลือกคนใดคนหนึ่งสเตอร์ลิงกับซานโชถามว่ามีโอกาสกับทั้งคู่ไหมมันมีแต่หนักไปทาง
อืม
อ่า
คนใดคนหนึ่งมากกว่า
คือโบ๊ทกำลังมองว่าปีกไอ้สองคนที่เราพูดเนี่ยน่าจะได้แค่คนเดียว
ใช่
และอีกก้อนหนึ่งเนี่ยจะต้องเก็บไปซื้อเอ็มบัปเป้ถ
อืม
อาจจะเป็นูอย่างนี้ก็ได้ในอนาคต3ตัวรุกมาดริดอาจจะเป็น
กไหม อาซา
อาซา เอ็มบัปเป้ตรงกลาง
อืม
ฝั่งขวาก็ซานโชหรือไม่ก็สเตอร์ลิง
คนใดคนหนึ่ง
โอ้โห
โอ้โห
ผมเครียดแทนบาซ่าเลย
เฮ้ย
นึกว่าดูหนังผีสยอง
ต้องซื้อ ต้องซื้อแข่งซื้อแข่งแต่ว่าก็ซื้อไปเยอะแล้ว
ต้องซื้อสู้ เออนะครับ
แล้วมองข้ามไม่ได้นะ
ไม่ได้เลย
มันมีโอกาสเกิดขึ้นจริงนะ
ใช่
คือทุกอย่างที่ขึ้นชื่อว่าเป็นมาดริดอะนะครับแล้วไหนจะแบบมีป็อกบานี่ก็ยังเป็นเป้าหมายที่พวกเขาก็อยากจะได้อีก
เออ จริงจริง
นะครับคือยุคแห่งกาลาติกอสของมาดริดมันพร้อมที่จะเกิดขึ้นได้ทุกเวลา
เขา คือเขาก็ปล่อยให้ผลงานมัน สะดุดมาสักสองซีซั่นแล้ว
ใช่
ซีซั่นหน้าเขาจะต้องเริ่มเอาจริงขึ้นเรื่อยๆอ่ะจะต้องทุ่มแล้วเอาความเป็นมาดริดกลับมาถูก
อืม
ใช่ใช่ใช่
ไหม
นะครับอ่ะนี่ก็คือเรื่องราวของเรอัลมาดริดนะครับที่ให้ความสนใจนะจริงๆเรายังมองว่ามันยังมีทั้งมุมที่โอกาสเกิดขึ้นน้อยแต่เราก็ยังไม่ได้ตัดโอกาสซะทีเดียว
และเผลอๆในอนาคตพอเวลาผ่านไป
อืม
อาจจะมีชื่อมากกว่า2คนนี้ก็ได้
เออ
อาจจะเป็นชื่อพวกชื่อนักเตะคนอื่นๆโผล่เพิ่มเติมขึ้นมา
เออ อย่างแทมมี่แอบราฮัม
ไม่มันก็มีโอกาสทุกคน
เมสันเมาส์
โมซาลาห์ซาดิโอมาเน่
เนี่ย เหมือนโยนให้พอมาไปทางนี้โยนไปทางนี้
คุณเดินกลับฝั่งมั้ยไหม
ไม่มี
ไม่ได้อันนี้เขารุนแรง
<laughs> เออ
เขาปะทะกันไม่ได้
นะครับอ่ะก็ติดตามดูนะครับนี่คือสิ่งที่บทวิเคราะห์เอามาบอกแล้วก็เอาเรามาฝากในวันนี้นะครับอ่ะก็นี่เป็นทั้งหมดของรายการ Siamsport เจาะประเด็นนะครับก็มาพบกันทุกวันแบบนี้เวลาเดิมใน
อืม
Facebook ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ YouTube นะครับกด Subscribe ให้กับ Channel ของ Siamsport ด้วยเข้มข้นทุกบทวิเคราะห์เพราะเกมฟุตบอลไม่ได้จบแค่ในสนามครับกลับมาพบกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ